สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องเลยครับ เปิดเครื่อง เปิดสวิตช์ครับ แล้วก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับสวิตช์เขียวกดเลยครับ รอนะครับ รอโปรแกรมทำงานนะครับ รอโหลดโปรแกรมนะครับ กล้องสามารถปรับ ขึ้นลงได้นะครับ เราใช้โปรแกรม มากดที่คีย์บอร์ดนะ Control Alternate กดค้างไว้นะครับ แล้วก็กดขึ้นหรือลงนะครับ Control Alternate ค้างไว้ขึ้นหรือลง กล้องก็จะทำงานนะครับ อ่ะเสร็จแล้วทีนี้เข้าโปรแกรมได้แล้ว นะครับ ก็เริ่มการตั้งศูนย์นะครับ กดตัวนี้นะครับ ข้อมูลก่อนหน้านี้จะต้องถูกลบก็คือมันจะถูกเก็บไว้แล้วครับ กดต่อไปนะครับ ใส่ทะเบียนรถนะครับ สมมติว่าใส่ทะเบียนรถ 1111จะใส่หน้าปัดก็ได้นะครับ แล้วก็ชื่อพนักงาน 12หน้าปัดก็112111อะไรประมาณนี้นะครับ กดต่อไป ข้อมูลเนี่ยเราสามารถเรียกออกมาใช้งานได้นะครับ นะเลือกยี่ห้อเลือกรุ่นของตัวรถนะครับ จะใช้ยี่ห้อใช้รุ่นไหนนะครับ กดเข้าไปเลือกได้เลย นะครับ ก็เลือกทะเบียนตัวนี้ นะครับ เลือก double click เข้าไปเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโชว์สเปคนะครับ โชว์สเปค ต่อไปฮะกดต่อไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นการจับกระทะล้อแล้ว นะครับเราก็จะเอาตัว target เนี่ย ไปใส่ที่ล้อนะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปใส่ที่ล้อเราดูกันครับผม ทีนี้ก็ เอา target มาใส่ที่ล้อเลยครับ มีลูกศรมีอะไรบอก นะครับล้อหน้าขวานะครับใส่เลยครับ พยายามให้จุดนี้นะครับ ชิดกับตัวยางมากที่สุดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าไม่ได้โดนตัวแม็กเลย เป็นแบบชนิดจับยางนะครับตัวนี้ นะฮะตั้งให้มันประมาณตรงๆครับไม่มีระดับน้ำ นะครับทีนี้ก็ต่อไปครับกดต่อไป ทีนี้ กล้องเขาจะมองไม่เห็นนะฮะเพราะว่ามันอยู่ข้างบน นะครับกดกล้องลงมาครับผม Control Alternate แล้วก็กดลงนะฮะ ดูภาพครับ เห็นภาพที่หน้าจอเลยนะครับ เอาละประมาณนี้แหละครับโอเค มาครับมาดูตรงนี้ครับ พร้อมทำงานแล้ว ทีนี้เขาจะให้เข็นรถนะครับเข็นเดินหน้า นะครับเข็นเดินหน้า สังเกตว่าเวลาเข็นเดินหน้าหรือว่าถอยหลังเนี่ยโปรแกรมอ่ะ เขาจะให้เข็นอยู่แค่ในจานองศานี่เองนะครับใกล้ๆเอง ไม่ตกไม่หล่นจากจานองศานะฮะ ให้หยุดละ นะครับถอยหลัง ถอยครับถอย อ้าวเกิน โอเค หยุดครับนิ่งๆครับโอเค ทีนี้เข็นกลับมาตรงกลางเหมือนเดิมนะฮะตรงกลางเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ได้แล้ว นะครับโอเค อันนี้ได้มุมแล้วนะฮะมุม toe camber นะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการวัด caster เขาจะให้เอาล็อกเบรกนะฮะดึงสลักออกล็อกเบรกแล้วก็ดึงสลักออกนะครับ ใส่เลยครับใส่เลย นี่ครับดึง ตรงนี้ ดึงตรงนี้ เอายางออกหน่อย แหวบ ล็อกเบรกแล้วโอเค แล้วก็เลี้ยวพวงมาลัยนะครับ ประมาณ10 องศานะครับ อยู่นิ่งๆแป๊บเดียวฮะ แล้วก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะเลี้ยว ไปทางขวาเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายไปแล้วนะครับ คือเลี้ยวไปถึงสีเขียว stop แล้ว แล้วก็คืนพวงมาลัยตรงครับ แค่นี้เอง <coughs> เสร็จสิ้นขั้นตอนการวัดนะฮะตอนนี้เป็นการปรับละ นะครับ ล็อกพวงมาลัย นะครับ ได้ค่ามุมออกมาแล้วนะครับอันนี้ caster ข้างซ้ายข้างขวา camber นะครับ camber ซ้าย หน้าซ้ายนะฮะ camber หน้าขวานะครับ toe ซ้าย toe ขวา toe รวม camber หลังซ้าย camber หลังขวา toe ซ้าย toe ขวา toe รวมนะครับ ตัวนี้เป็นมุม touch line นะครับ หรือ geometric นะครับ ต่อไป ตัวนี้จะเป็นข้างหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี camber หลังซ้าย camber หลังขวา camber toe ซ้าย toe ขวา ตัวนี้ toe รวมนะครับ อันนี้เป็นสีเทาเพราะว่ามันปรับไม่ได้นะฮะ รถกระบะมันไม่มีตัวปรับนะครับก็เลยไม่มีค่าสเปคมาให้มันก็เลยเป็นสีเทาแต่ถ้ามีสเปคมาให้มันก็จะเป็นสี แดงสีเขียวนะครับ นี่ล้อหน้า เนี่ยอันนี้คือสเปคนะครับสเปค ตัวนี้คือค่าที่วัดได้ caster หน้าซ้าย caster หน้าขวานะครับอันนี้สเปค อยู่ใน range มันอ่ะมันจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ camber ข้างขวา ที่อ่านได้นะฮะส่วนอันนี้เป็นสเปคของเขา camber หน้าซ้ายนะครับสเปค ส่วนตัวนี้อันนี้ กับอันนี้ต่างกันอยู่ 0.3 องศา นะครับเขาจะมีบอกด้วยว่ามันต่างกันเท่าไหร่เผื่อไว้เวลาดูว่ามันจะดึงซ้ายหรือดึงขวาอะไรเงี้ยฮะคือเขาจะบวกลบเลขไว้ให้เสร็จแล้วอันเนี้ย 0.1 อันนี้ลบ 0.1 ต่างกัน 0.2 องศา นะครับส่วนตัวนี้ toe ข้างซ้ายนะครับ อันนี้ toe ข้างขวา นะครับ เห็นไหมฮะ toe ซ้าย toe ขวา ตอนนี้เขากำลังปรับนะฮะปรับให้ toe เข้าอยู่ เข้าแล้ว นะครับแค่นี้เองคุณก็ปรับให้มันเขียวนะครับการใช้งาน พอเสร็จแล้วก็จบละ นะครับ ทำงานเสร็จละ เสร็จละทีนี้ปริ้น สั่งพิมพ์ นะครับตัวสั่งพิมพ์เนี่ย คือมันจะมีโปรแกรมตรงนี้อยู่ว่าจะต้องมาเป็นตัวไหนตัวไหน นะครับมีสีหรือไม่มีสี นะครับอันนี้ก็จะมีสีสันหน่อย หรือจะเอาเป็นแบบกราฟิก นะครับกราฟิกก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือก่อนนี่คือหลังนะครับ มีก่อนปรับแล้วก็หลังปรับเอาไว้เทียบกันได้นะครับ เนี่ยง่ายๆเองเราก็สั่งปริ้นก็กดปริ้นได้เลย นะครับกดปริ้น ปริ้นเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นตัวนี้เลย นะฮะ ก่อนปรับหลังปรับเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ หลังจากนั้นปุ๊บนะครับก็เสร็จแล้วก็เข้าบ้านเลยครับ เข้าบ้านก็คือจบการทำงานละทีนี้เก็บตัว target ครับ หมุนออกมาฮะ หมุนมาเลย ง่ายๆฮะหมุนมาแค่นั้นเอง วิธีการเก็บนะฮะของไว้เฉยๆนะครับ เก็บให้ครบนะครับสี่ล้อเลยไม่ต้องให้ลูกค้าไปนะครับตัว target อะ ไม่มีรอยนะครับสังเกตดูจะไม่มีรอย นะครับแม็กก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยปกตินะครับ คือบางทีเราไปเจอลูกค้าแล้วแบบลูกค้าห่วงแม็กมากอ่ะ จำเป็นนะเครื่องนี้มัน ไม่โดนแม็กอ่ะผมโอเคอ่ะ น้ำหนักก็เบาด้วยนะครับ คานกล้องนะครับนี่ลงมาต่ำ เอาขึ้นเอาลงได้นะครับแล้วแต่เราจะใช้งานนะครับเขาสามารถขึ้นไปยืนแล้วก็ทำงานได้ด้วย นะครับเก็บให้หมดนะฮะตัวล็อกเบรก เก็บออกมานะฮะไม่ต้องให้ลูกค้าไม่ต้องแถมนะครับ ดึงออกมาเลยครับ แขวนไว้ที่เดิมครับ เสร็จแล้วฮะแค่นี้เอง เดี๋ยวเรา มาดูวิธีการปิดเครื่องนะครับ ถ้าเป็นหน้าปกติอะเข้ารูปบ้านนะครับเข้ารูปบ้านมาก็จะโผล่หน้านี้ละ อ่ะกดปิดเลยฮะปิดตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าจะปิดไหม <laughs> ปิดครับใช่ ให้นี่นะครับ เครื่องมันก็จะ shutdown ตัวเองนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะพอมันดับปุ๊บนะครับเราก็เดินมาปิดสวิตช์ เดี๋ยวนะฮะไฟตัวนี้ยังติดอยู่อ่ะปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ สีเขียวๆดับแล้ว ตัว UPS ล่ะตัวสำรองไฟนี่ฮะ ดับแล้ว ไฟเราดับไหม ดับแล้วนะฮะทีนี้ก็เก็บ ได้เลยนะครับ ง่ายๆขอบคุณครับ